เอาแล้วนะครับทุกคน เอาแล้วเอาแล้ว เรียบร้อย รถทับเส้นทึบเยอะนะครับ แยกผ่านพิภพ ถนนราชดำเนินมุ่งหน้าไปปิ่นเกล้าหรือสนามหลวงครับ โอ้ ตรงข้าม รัตนโกสินทร์ครับ ผู้คนเนี่ยมาใช้บริการกันนะครับ เยอะเลย นี่ นะครับ สุดยอดเลยจริงๆครับทุกคน ทั้งวันเลยนะครับ ตรงนี้จุดนี้นะครับไม่ต้องจะเป็นต้องตั้งด่านครับนะ คนเนี่ยแบบไม่รู้กันเยอะ ครับตรงนี้จะเป็นรัตนโกสินทร์นะครับโรงแรมรัตนโกสินทร์ ดูดีๆครับดูป้ายดีๆดูเส้นจราจรดีๆครับ ถ้าไม่อยากจะโดนจับมันนะครับตำรวจก็เขาจะวิ่งออกมาเลยนะครับวิ่งแบบ
หลังป้อมหลังป้อม แปลกใจนะทำไมต้องไปหลังป้อมวะ
ดังป้อมมีอะไรนะครับ แบ่งงานกันทำอย่างชัดเจนครับตำรวจ ชุดนี้จราจรสน.ชนะสงครามนะครับ วันนี้ก็ ตรงกับวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน 2568 ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่พี่มณะ
เวลา 14:51
14:51